ชายคนหนึ่งดูแลภรรยาที่เป็นอัมพาตมานาน5 ปี แต่วันที่เขากลับบ้านเพราะลืมของ เขากลับพบเธออยู่กับผู้ชายแปลกหน้า และสิ่งที่รออยู่ข้างหลัง ไม่ใช่แค่การนอกใจ เช้าวันนั้น อากาศขมุกขมัว ลมพัดเย็นจนขนลุกซู่ ผมขับรถออกจากบ้าน ตั้งใจไปซื้อของใช้ให้เมีย ผู้หญิงที่ผมนอนเฝ้าและดูแลมานาน5 ปี ตั้งแต่วันที่เธอล้มป่วยและเดินไม่ได้ ระหว่างทาง จู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่า ผมลืมเอกสารสำคัญไว้บนโต๊ะในห้องนอน ผมหันหัวรถกลับ หัวใจเต้นแรงอย่างไม่รู้สาเหตุ ถนนกลับดูยาวกว่าปกติ เสียงล้อบดกับพื้นดังสะท้อนอยู่ในหู เมื่อจอดรถหน้าบ้าน ผมเดินขึ้นบันไดช้าๆ เสียงประตูเหล็กหน้าบ้านส่งเสียงเอียด เหมือนกำลังเตือนให้ผมหยุด ในบ้านเงียบ แต่เงียบแบบแปลกๆ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ผมย่องไปที่ห้องนอน มือเย็นเฉียบ ลมหายใจสั้นและติดขัด เสียงบางอย่างลอดออกมาจากด้านใน เสียงหายใจถี่และต่ำ เหมือนเสียงที่ผมเคยได้ยินเมื่อหลายปีก่อน ก่อนเธอจะล้มป่วย ผมผลักประตูเบาๆ บานประตูแง้มออก กลิ่นน้ำหอมที่ไม่ใช่ของผมลอยออกมา ภาพตรงหน้าทำให้ทุกเสียงในโลกหายไป มีเพียงเสียงในหัวที่ดังรัวไม่หยุด เมียผมกำลังนั่งอยู่บนเตียง และตรงหน้าของเธอ ชายแปลกหน้า ร่างกำยำ ก้มตัวโน้มเข้าใกล้เธอ มือของเขาวางบนต้นขาเธออย่างสนิทสนม แววตาของเธอ ไม่ใช่สายตาของคนที่อึดอัดหรือหวาดกลัว แต่เป็นสายตาที่ผมจำได้ดี สายตาที่เธอเคยมองผม ในวันที่เรายังรักกันมากที่สุด หัวใจผมเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เสียงเลือดสูบฉีดดังอยู่ในหู มือผมสั่น ขาทั้งสองแทบไร้เรี่ยวแรง แต่ไม่รู้ว่าพลังจากไหนทำให้ผมก้าวเข้าไปอีกก้าว พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าดังเอียด ชายคนนั้นหันมามอง สายตาคมเหมือนสัตว์ที่กำลังถูกจับได้ ริมฝีปากยกยิ้มเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ราวกับเขารู้ว่าผมทำอะไรไม่ได้ เมียผมรีบขยับตัว เธอไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือ ไม่ได้ตะโกนหรืออธิบาย เธอกลับจับมือเขาไว้แน่น ราวกับกลัวว่าเขาจะหายไป ผมยืนค้าง เหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ภาพความทรงจำ5 ปีที่ผ่านมา ที่ผมป้อนข้าว เช็ดตัว พาเธอไปโรงพยาบาล แวบผ่านในหัวเหมือนหนังสั้น แต่ในตอนนี้ ทุกสิ่งพังทลายลงเหมือนกระจกแตก เสียงหัวใจผมดังแข่งกับเสียงนาฬิกาบนผนัง ติ๊ก ติ๊ก ช้าและทรมาน ชายคนนั้นลุกขึ้น เดินผ่านหน้าผมอย่างไม่รีบร้อน ไหล่ของเขาเฉียดไหล่ผม มีกลิ่นน้ำหอมแรงและเย็น ติดอยู่ในจมูกจนผมหายใจไม่ออก ผมหันกลับไปมองเธอ เธอนั่งนิ่ง ไม่เกื้อนเอ่ยสักคำ แต่รอยยิ้มที่มุมปาก ยังอยู่ เหมือนกำลังบอกอะไรบางอย่างที่ผมไม่อยากเข้าใจ ผมรู้สึกว่าห้องทั้งห้องแคบลง ผนังบีบตัวเข้ามา อากาศขาดหาย และสิ่งเดียวที่ผมคิดได้ในตอนนั้นคือ ผมอาจไม่เคยรู้จักผู้หญิงคนนี้เลย คุณต้องการให้ผมเล่าต่อให้ถึงจุดที่ความจริงทั้งหมดเปิดเผยไหม ผมยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับ ทุกกล้ามเนื้อเกร็งจนปวด ตาของเราสองคนสบกัน เธอไม่หลบ ไม่ไหว้ขอโทษ ไม่มีแม้แต่แววสับสน ผมพยายามเปิดปากถาม แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เหมือนมีเงามืดกดทับอยู่บนอก จนหายใจแทบไม่ออก เธอเอนตัวพิงหมอน สายตายังคงจ้องมาที่ผม ริมฝีปากขยับช้าๆ พูดเพียงประโยคเดียว เธอกลับมาไวเกินไป คำพูดนั้นเหมือนมีดที่เฉือนลงกลางใจ ทุกเสียงในบ้านเงียบลงทันที แม้แต่เสียงนาฬิกาที่เคยดังในความเงียบ ก็ราวกับหยุดเดิน ผมมองไปรอบห้อง เห็นเสื้อเชิ้ตของชายคนนั้น กองอยู่บนเก้าอี้ข้างเตียง บนโต๊ะหัวเตียงมีแก้วน้ำสองใบ หนึ่งในนั้นยังมีลิปสติกสีเข้มติดอยู่ หัวผมปั่นป่วน ทั้งความโกรธ ความเสียใจ และความไม่เข้าใจถาโถมเข้ามา เหมือนคลื่นซัดไม่หยุด5 ปี ผมพูดออกมาในที่สุด เสียงของตัวเองฟังดูแหบพร่า ฉันดูแลเธอมา5 ปี เธอหัวเราะเบาๆ หัวเราะที่ไม่ใช่เสียงของคนรู้สึกผิด แต่เป็นเสียงเยาะเย้ย แล้วไงล่ะ เธอตอบ ฉันไม่เคยบอกให้เธอทำ คำตอบนั้นทำให้ผมเหมือนถูกผลักตกจากที่สูง ไม่มีอะไรให้คว้าไว้ ทุกสิ่งที่เคยเชื่อ ที่เคยคิดว่าติ่ง กลับกลายเป็นแค่ภาพลวงตา ผมก้าวถอยหลัง ชนกับขอบประตู มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ขาทั้งสองแข็งจนแทบยืนไม่ไหว แต่แล้ว สายตาผมเหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งใต้เตียง เป็นกล่องไม้เล็กๆ ฝาปิดเปิดแง้มออก และข้างใน มีซองจดหมายปึกหนึ่ง ทุกซองถูกเขียนชื่อของผม คุณอยากให้ผมเปิดกล่องนั้นต่อเลยไหม เพราะสิ่งข้างในอาจเปลี่ยนความเข้าใจทั้งหมดของเรื่องนี้ มือของผมสั่น นิ้วแตะขอบกล่องไม้ ผิวไม้เย็นและหยาบ เหมือนมันดูดเอาความร้อนในร่างกายออกไปทีละน้อย ผมค่อยๆดึงกล่องออกมาจากใต้เตียง ฝุ่นกะหนา มีกลิ่นอับของไม้เก่า ปนกับกลิ่นน้ำหอมที่ยังลอยอยู่ในอากาศ ฝาปิดเปิดออกด้วยเสียงแผ่ว ในนั้นมีซองจดหมายซ้อนทับกันหลายสิบซอง กระดาษสีขาวเริ่มเปลี่ยนเป็นเหลือง หมึกบางส่วนซีดจาง แต่ทุกซองเขียนชื่อผมด้วยลายมือที่ผมรู้จักดี ผมหยิบซองแรกขึ้นมา กระดาษด้านในสั่นเล็กน้อยเพราะมือผมไม่มั่นคง ตัวอักษรเอียงเล็กน้อย เป็นลายมือของเธอจริงๆ ถึงคุณ ประโยคแรกในจดหมายเริ่มต้นง่ายๆ แต่สิ่งที่ตามมา ทำให้ผมต้องหยุดอ่านชั่วขณะ เธอเล่าว่าตลอดหลายปีที่ผมดูแลเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกขัง เหมือนถูกบังคับให้เป็นคนป่วย ทั้งที่ร่างกายเธอกำลังค่อยๆ ฟื้น แต่เธอเลือกที่จะไม่บอกผม เพราะกลัวว่าผมจะไม่มีเหตุผลให้อยู่ใกล้เธออีก ทุกประโยคเหมือนค้อนหนัก ตอกลงกลางหัวใจ ผมพยายามหายใจลึก แต่รู้สึกเหมือนอากาศในห้องนี้หนาและขุ่น ผมหยิบจดหมายซองต่อไป และซองต่อไป บางซองเขียนเรื่องความเหงาที่กัดกิน บางซองบอกถึงชายอีกคน ที่เริ่มเข้ามาหาเธอ และทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง ผมหยุดอ่าน มือกำซองจดหมายจนยับ เงยหน้าขึ้นมองเธอ เธอยังคงนั่งอยู่บนเตียง มองผมด้วยแววตาที่เย็นชา เหมือนกำลังรอดูว่าผมจะทำอะไรต่อ ผมถามเสียงแผ่ว ทำไมไม่บอกฉัน เธอยิ้มเล็กน้อย ตอบเพียงว่า เพราะฉันอยากรู้ ว่าคนที่บอกว่ารักมากที่สุดจะทำอย่างไรเมื่อรู้ความจริง หัวใจผมกระแทกแรง ในหัวเต็มไปด้วยภาพเก่าๆ แต่ตอนนี้มันถูกกลืนด้วยความรู้สึกเดียว ความรู้สึกที่เหมือนทั้งโกรธ ทั้งเสียใจ และทั้งว่างเปล่าในเวลาเดียวกัน และก่อนที่ผมจะพูดอะไร เสียงกดกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้น ต่อเนื่องและหนักแน่น เหมือนใครบางคนตั้งใจจะให้ผมไปเปิดทันที คุณอยากให้ผมเล่าต่อว่าประตูเปิดออกมาเจอใครไหม เพราะคนนั้นอาจเป็นกุญแจไขทุกปริศนาของเรื่องนี้ เสียงกริ่งดังต่อเนื่อง ดังก้องไปทั่วบ้าน หัวใจผมเต้นแรงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะตกใจเพียงอย่างเดียว แต่เพราะความรู้สึกไม่ไว้ใจกำลังซัดเข้ามาเหมือนคลื่นใหญ่ ผมวางกล่องไม้ลงบนพื้น ก้าวเดินช้าๆออกจากห้อง เสียงฝีเท้าของผมกระทบพื้นไม้ ดังเป็นจังหวะชัดเจนในความเงียบ ข้างหลังยังคงมีแววตาของเธอ คอยจ้องมองตาม เหมือนเธอรู้ว่าข้างนอกมีอะไร แต่ไม่ยอมบอก เมื่อมาถึงหน้าประตู ผมมองผ่านช่องตาแมว ภาพที่เห็นทำให้ลมหายใจสะดุด ชายวัยกลางคน แต่งชุดกึ่งทางการ ใบหน้ามีร่องรอยอิดโรย แต่ดวงตาคมและมุ่งมั่น เขามองตรงมาที่ประตู เหมือนรู้ว่าผมกำลังยืนอยู่ด้านใน มือเขายกขึ้นกดกริ่งอีกครั้ง เสียงดังแหลมก้องเข้าไปในหัวผม ผมลังเล แต่สุดท้ายก็หมุนลูกบิด ประตูเปิดออกช้าๆ กลิ่นฝนชื้นจากภายนอกพุ่งเข้ามา พร้อมกับสายลมเย็นที่ทำให้ผมขนลุก ชายคนนั้นเอ่ยชื่อผม น้ำเสียงต่ำแต่หนักแน่น เราต้องคุยกัน ผมมองเขาอย่างระแวง คุณเป็นใคร เขาหยุดหายใจลึก เหมือนกำลังรวบรวมความกล้า ก่อนจะตอบว่า ผมคือพี่ชายของผู้ชายที่เพิ่งเดินออกจากบ้านคุณเมื่อกี้ เลือดในตัวผมเย็นวาบคำพูดนั้นทำให้สมองเริ่มวิ่งไล่ความคิด แต่ก่อนที่ผมจะถามอะไร เขาก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่กดต่ำลง สิ่งที่เกิดขึ้นกับเมียคุณ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด หัวใจผมกระแทกแรง ผมมองตาเขา เห็นประกายความจริงจังที่ไม่มีแววโกหก แต่ก็แฝงบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจ ราวกับเรื่องนี้กำลังจะพาผมไปสู่ความจริง ที่ยิ่งกว่าฝันร้าย เขาขอให้ผมออกไปคุยข้างนอก บอกว่ามีหลักฐานบางอย่างอยู่ในรถของเขา สิ่งที่ผมเห็นแล้ว อาจทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล ผมเหลียวมองกลับไปในบ้าน เห็นเธอยังคงนั่งบนเตียง ผ่านเงามืดและแสงไฟสลัว ใบหน้าของเธอยังคงนิ่ง แต่รอยยิ้มบางๆกลับลึกขึ้น เหมือนเธอกำลังรอให้ผมก้าวออกจากบ้าน เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอวางไว้ ผมก้าวออกจากประตู เสียงปิดประตูดังปังอยู่ข้างหลัง พร้อมกับความรู้สึกเย็นว่า เหมือนกำลังก้าวเข้าสู่หลุมลึกที่มองไม่เห็นก้น คุณต้องการให้ผมเล่าต่อว่าเขาพาผมไปเจออะไรในรถไหม เพราะสิ่งนั้นอาจทำให้ภาพทุกชิ้นของเรื่องนี้ต่อกันติดอย่างน่ากลัว ผมเดินตามเขาออกไป ลมข้างนอกพัดแรง กลิ่นฝนผสมกลิ่นดินชื้นตลบไปทั่ว ถนนหน้าไม่เงียบเหมือนเดิม มีเสียงหมาเห่าห่างๆ แต่กลับทำให้บรรยากาศตึงเครียดมากขึ้น เขาพาผมไปที่รถตู้สีดำ ประตูด้านข้างถูกเลื่อนเปิด ภายในสว่างจากไฟเล็กๆที่ติดอยู่บนเพดาน และสิ่งแรกที่ผมเห็น คือกล่องเอกสารใบใหญ่ วางอยู่บนเบาะหลัง เขาก้มลง หยิบซองเอกสารสีน้ำตาลออกมาหนึ่งซอง ยื่นให้ผมโดยไม่พูดอะไร ผมเปิดดู ข้างในเป็นภาพถ่ายหลายใบ ทุกใบคือภาพเมียผม แต่ไม่ใช่ภาพในบ้าน เป็นภาพเธอเดิน เดินด้วยขาทั้งสอง อย่างไม่มีร่องรอยของความพิการ ภาพหนึ่งถ่ายเธอกำลังเดินควงแขนชายคนเดียวกับที่ผมเจอในห้องนอน อีกภาพถ่ายเธอกำลังหัวเราะ ยืนอยู่ในร้านอาหาร แต่งตัวสวยราวกับผู้หญิงที่มีชีวิตสมบูรณ์แบบ ผมรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังถูกบีบ สมองเริ่มประติดประต่อสิ่งที่เกิดขึ้น 5 ปีที่ผ่านมา เธอไม่ได้อัมพาต เธอแค่แสร้งเป็น ชายตรงหน้าผมพูดขึ้น ผมติดตามเรื่องนี้มานาน น้องชายผมไม่รู้ความจริงทั้งหมด เขาถูกหลอกเหมือนคุณ ผมหันมามองเขา ความสับสนปนโกรธลุกลามในอก หลอกทำไม เขามองไปรอบๆก่อนพูดเสียงต่ำ เพราะมันเป็นแผน เพื่อเงิน คำว่าเงินทำให้ผมขนลุก ผมถามต่อทันที เงินอะไร เขาหยิบแฟ้มอีกเล่มออกมา ข้างในเต็มไปด้วยสำเนาเอกสาร สัญญาประกันชีวิต บัญชีธนาคาร และเอกสารโอนทรัพย์สิน ทุกอย่างมีชื่อผมกับเธอ พร้อมลายเซ็นที่ดูเหมือนผม แต่ไม่ใช่ผม มีใครบางคนปลอมเอกสารเหล่านี้เขาพูดชัดทุกคำ และเมื่อทุกอย่างพร้อม ก็เหลือเพียงรอวันที่คุณจะหายไป เลือดในตัวผมเย็นวาบ สายตาผมมองไปทางบ้าน หน้าต่างห้องนอนชั้นบนยังมีแสงไฟสลัว เงาของเธอขยับอยู่หลังผ้าม่าน ราวกับเธอกำลังเฝ้ามองผมอยู่ทุกวินาที คุณต้องออกจากที่นี่ตอนนี้ชายตรงหน้าเตือน ก่อนที่เธอจะรู้ว่าคุณเริ่มเข้าใจแผนของเธอ แต่ในหัวผมกลับเต็มไปด้วยคำถาม และความสงสัยว่า ถ้าทุกอย่างเป็นจริง แปลว่า5 ปีที่ผ่านมา ผมกำลังนอนอยู่ข้างคนที่วางแผนจะฆ่าผมมาตลอด คุณอยากให้ผมเล่าต่อไหมว่าผมตัดสินใจกลับเข้าไปในบ้านต่อหน้าผู้ชายคนนั้น เพราะผมต้องการเผชิญหน้ากับเธอทันที ผมยืนเงียบ ลมหายใจหนักขึ้นเรื่อยๆ คำพูดของชายตรงหน้าวนอยู่ในหัว รอวันที่คุณจะหายไป มันก้องเหมือนเสียงฟ้าผ่ากลางอก ผมมองไปทางบ้าน แสงไฟบนชั้นสองยังสว่าง เงาของเธอยังคงขยับอยู่หลังผ้าม่าน เหมือนเธอกำลังเฝ้าดูทุกก้าวของผม ชายตรงหน้าพูดอีกครั้ง ถ้าคุณกลับเข้าไปตอนนี้มันเสี่ยงเกินไป แต่ยิ่งเขาห้าม หัวใจผมยิ่งร้อน ผมต้องการคำตอบ และผมจะเอามันจากปากเธอเอง ผมหมุนตัวเดินกลับไปทางบ้าน ฝีเท้าเร่งขึ้น เสียงฝนเริ่มกระทบหลังคา หยดแรกเย็นเฉียบตกลงบนผิว แต่ผมไม่หยุด เมื่อถึงประตู ผมผลักมันเปิดอย่างแรง เสียงประตูดังสะท้อนก้องในบ้านเงียบ ผมเดินเข้าไปตรงห้องนอน ทุกก้าวหนักเหมือนมีหินถ่วงในอก เธอยังนั่งอยู่บนเตียง เหมือนเดิม แต่ตอนนี้เธอเอนตัวพิงหมอน ขาข้างหนึ่งห้อยลงข้างเตียง และผมสังเกตได้ชัด กล้ามเนื้อต้นขาและน่องของเธอไม่ใช่ขาคนที่ไม่เดินมา5 ปี มันแข็งแรงเกินไป ทำไมผมถามเสียงต่ำ เธอยิ้มมุมปาก รอยยิ้มที่ไร้ความเกรงใจ เพราะฉันทำได้ ผมขยับเข้าใกล้ ทุกปีที่ฉันเช็ดตัวป้อนข้าวพาเธอไปโรงพยาบาล มันคืออะไรสำหรับเธอ เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเย็นจนผมรู้สึกหนาวในอก มันคือเวลาที่ฉันใช้ศึกษาเธอ ดูว่าเธอเก็บอะไรไว้ตรงไหน ใช้ชีวิตยังไง และรู้ว่าเมื่อไหร่เธอจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครคิดถึง หัวใจผมกระแทกแรง แล้วผู้ชายเมื่อกี้ เขาเป็นใคร เธอหันไปมองหน้าต่าง เหมือนไม่อยากตอบตรงๆ แต่สุดท้ายก็พูดออกมา เขาคือส่วนหนึ่งของแผน เขาทำให้เธอเริ่มดูเหมือนคนหมดคุณค่า และทำให้เธอไม่รู้ว่าอะไรจะตามมา ผมเริ่มรู้สึกว่ามือเย็นเฉียบ ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะความจริงกำลังคืบคลานเข้ามา ทีละน้อย จนปิดทางหายใจ เธอหยิบบางอย่างจากลิ้นชักหัวเตียง กล่องเหล็กเล็กๆ เสียงคลิกดังขึ้นเมื่อเธอเปิด ข้างในมีซองเล็กสีดำ เธอหยิบมันขึ้นมาแล้วโยนมาที่เตียงตรงหน้าผม อยากรู้ความจริงทั้งหมดใช่ไหม เธอพูดเสียงเรียบ เปิดมันสิแล้วเธอจะรู้ว่าเกมนี้เริ่มมาตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน ผมมองซองสีดำในมือ มันเบาแต่ให้ความรู้สึกหนักอึ้ง และในวินาทีนั้น ผมรู้ว่าถ้าผมเปิดมัน ผมอาจไม่มีวันกลับไปเป็นคนเดิมอีก คุณอยากให้ผมเล่าต่อไหมว่าผมเปิดซองนั้นแล้วพบอะไรข้างในที่เปลี่ยนทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่อเกี่ยวกับเธอ ผมนั่งลงบนขอบเตียง ซองสีดำอยู่ในมือ ผิวมันลื่นเย็น เหมือนกำลังจับของที่ไม่ควรเปิด เสียงฝนข้างนอกเริ่มแรงขึ้น หยดน้ำกระแทกหลังคา เป็นจังหวะหนักและสม่ำเสมอ ราวกับเร่งให้ผมตัดสินใจเร็วขึ้น ผมฉีกปากซอง กลิ่นกระดาษเก่าและหมึกจางลอยออกมา ข้างในมีภาพถ่าย3ใบ และกระดาษพับอีก1แผ่น ภาพแรกทำให้ผมแทบลืมหายใจ มันคือภาพผม แต่ไม่ใช่ผมในตอนนี้ เป็นผมสมัยก่อนแต่งงานกับเธอ กำลังยืนคุยกับผู้ชายคนหนึ่งหน้าตึกเก่า ชายคนนั้นแต่งชุดสูทสีเข้ม มีรอยสักรูปงูพันกริดตรงคอ ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยพบเขา แต่แววตาในภาพเหมือนเรากำลังตกลงอะไรบางอย่าง ภาพที่สองเป็นภาพผมนั่งในร้านอาหาร ตรงข้ามกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่เมียผม เรานั่งใกล้กันมาก ใบหน้าผมในภาพดูสนิทสนมกับเธอ แม้ผมจะไม่จำได้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ภาพที่สามมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนพื้นโลกหายไปใต้เท้า เป็นภาพผมนอนหมดสติอยู่บนเตียง มีสายระโยงระยางเต็มตัว ข้างๆเตียงมีเธอ เมียผม และชายในสูทสีเข้มจากภาพแรก ทั้งคู่กำลังมองลงมาที่ผมด้วยสายตาที่ไม่ใช่ความเป็นห่วง แต่เป็นสายตาของคนที่กำลังเฝ้าดูผลงานของตัวเอง ผมหันไปมองเธอ เธอยังคงยิ้ม เหมือนรู้ว่าผมกำลังจมดิ่งลงในหลุมลึก ผมเปิดกระดาษพับ ลายมือไม่ใช่ของเธอ มันเป็นตัวอักษรแข็งกระด้าง เขียนว่าหนี้เก่าต้องชำระ เลือดแลกเลือด อย่าลืมว่าคุณเคยสัญญาอะไรไว้ หัวผมเริ่มมึน คำว่าหนี้เก่าก้องอยู่ในหัว แต่ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยติดหนี้ใคร หรือเคยสัญญาอะไรไว้กับใคร เธอก้าวลงจากเตียง เดินเข้ามาใกล้ ขาของเธอเคลื่อนไหวอย่างมั่นคง ไม่มีร่องรอยความพิการแม้แต่น้อย เธอก้มลงกระซิบข้างหู เสียงนุ่มแต่เย็นจนขนลุก ทั้งหมดนี้เริ่มเพราะเธอ แค่เธอไม่เคยจำได้ว่าเธอทำอะไรไว้ก่อนพบฉัน ผมถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความทรงจำเก่าๆเริ่มกระทบกันในหัว แต่ก็ยังไม่พอที่จะต่อภาพทั้งหมดให้ชัด จากนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากชั้นล่าง ช้าแต่หนัก เหมือนคนกำลังขึ้นบันไดทีละขั้น ทั้งผมและเธอหันไปมองทางประตูห้อง และผมก็รู้ว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่กำลังขึ้นมา เขาอาจเป็นคนเดียวที่รู้ความจริงทั้งหมด คุณอยากให้ผมเล่าต่อว่าใครเป็นคนเปิดประตูห้องเข้ามาไหม เพราะเขาอาจเป็นกุญแจสุดท้ายที่จะคลี่คลายว่าหนี้เก่าที่พวกเขาพูดถึงคืออะไร เสียงฝีเท้าหนักขึ้นเรื่อยๆ จนหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้อง ความเงียบครอบงำชั่วขณะ ก่อนที่ลูกบิดจะหมุนช้าๆ ประตูเปิดออก ชายในสูทสีเข้มจากภาพถ่ายก้าวเข้ามา สายตาคมกริบของเขาจับจ้องมาที่ผม เหมือนกำลังวัดน้ำหนักของจิตใจ ในที่สุดก็จำไม่ได้จริงๆ เขาพูดเสียงต่ำ น้ำเสียงไม่ใช่คำถาม แต่เป็นการยืนยัน ผมยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง ขณะที่เขาเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว10 ปีก่อน เขาเริ่มพูด นายรับเงินก้อนหนึ่งเพื่อทำงานให้เรา แต่นายเลือกจะหนี ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง รวมทั้งชีวิตของน้องชายฉัน ภาพเลือนรางผุดขึ้นในหัว เสียงปืน ความมืด กลิ่นควันไหม้ และร่างของใครบางคนล้มลงตรงหน้า ผมหอบหายใจ ความทรงจำเริ่มทะลักกลับมา เขาหยุดยืนตรงหน้า สายตาเย็นเยือก เธอ เขาหันไปมองเมียผม เป็นคนหานายให้เรา เลี้ยงดูนายไว้ จนถึงวันที่เราพร้อมจะเก็บหนี้ ผมหันไปมองเธอ รอยยิ้มบางยังอยู่บนใบหน้า ไม่มีความรู้สึกผิดแม้แต่น้อย ลมฝนพัดกระแทกหน้าต่าง เสียงดังสนั่นจนผมรู้สึกเหมือนบ้านทั้งหลังสั่น และในวินาทีนั้น ผมก็รู้ว่า นี่คือจุดจบของเรื่องราวระหว่างเรา ผมสูดลมหายใจลึก เงยหน้ามองชายตรงหน้า และพูดเพียงคำเดียว เอาไป เขาพยักหน้า แต่แทนที่จะหยิบอาวุธหรือทำร้าย เขากลับวางซองเล็กๆลงบนเตียง นี่คือสิ่งสุดท้ายที่นายต้องรู้ แล้วเราจะไม่กลับมาอีก เขาและเธอเดินออกจากห้อง ฝีเท้าหายไปในเสียงฝน ผมมองซองนั้น เปิดออก ข้างในมีเพียงภาพถ่ายใบเดียว เป็นภาพผมยิ้มอยู่ข้างน้องชายเขา เมื่อ10 ปีก่อน ผมวางภาพลง สายฝนยังคงตก แต่ในใจกลับเงียบงัน เพราะผมรู้แล้วว่า บางหนี้ แม้จะชำระด้วยความทรงจำที่หายไป ก็ยังทิ้งรอยแผลที่ไม่มีวันลบเลือน